ไง เนี่ยเห็นไหมใต้ต้นสัก มันรกนะคะทุกคนน้องเขาโยนโยนออกมา เนี่ยเราต้องไปล้างนะไปเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก มะเขือก็แก่หมดเลย เอาไปต้มได้ไหมเนี่ย มะเขือลาย พอดีน้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งรับถั่วพูมาแล้ว นี่ ดูสิทุกคน อุดมสมบูรณ์มากถั่วพูบ้านคุณพร ยอดมะละ เขาบอกว่ากินได้เนาะแต่ไม่รู้จะกินกับอะไรดี ยอดมะตูม สวัสดีค่ะพรจะพาไปเก็บเสาวรสนะคะทุกคนเสาวรสมันร่วงโอ้ยนู่นๆไปเดี๋ยวไปมุมนู้นก่อนดีกว่า ดูฟืนบ้านครูพรเต็มไปหมด ใครรู้จักมะตูมมั่ง ดูยอดมะตูมเยอะมากเลย เขาบอกว่ากินได้เนาะแต่ไม่รู้จะกินกับอะไรดี ยอดมะตูม มันเทศเนาะ นี่ยอดมันเทศเนาะ นี่ทุกคนนี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ พามาเก็บ ฝนตกต้องเอาไปล้างนะ ต้องเข้ามาในป่าในดงทุกคนเอ้ย อันนี้ต้นเอ่อ ข่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมดก็เยอะ โอ้ย ดูดูเถาเขานะย้อยมาตรงนี้ แล้วก็มุมนู้นก็มีอีก นี่นี่นี่ขึ้นตามต้นชะอมนี่ทุกคน นู่นขึ้นไปบนต้นมะม่วงเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวคุณพรจะตามไปเก็บนะ เราก็มาเก็บหลายๆผักนะเช้านี้เนาะ เนี่ยเนาะ น้องเก็บมานี่ด้วย นี่นะถั่วพู วันนี้ก็พาลงสวนเหมือนเดิมอ๋อนี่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 ลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่ง เสาวรสมันจะมีต้นหน้าบ้านก็มีนะคะทุกคนต้นหน้าบ้านนี่ดกมากๆมันจะกระจายกระจายกันอยู่แล้วมันเกิดของมันเองเนาะ ถั่วพู คือเดินผ่านอะไรก็เก็บอันนั้นแหละทุกคน เนี่ยถั่วพูมันก็ดกดก นู่นอยู่บนนู้นเก็บไม่ถึงตัวเตี้ยไม่ได้เอาบันไดลิงมา นู่นมะขงมะเขือ ข่า ตอนแรกจะพามาเก็บ เสาวรสเนาะ ก็นี่นะพาเก็บถั่วพู ถั่วพูเยอะแยะมากมาย เนี่ยเล็บมันถึงดำไงคะทุกคนเพราะว่าเราเก็บผักแบบนี้แหละ ยางของผักมันจะ นู่นนู่นเห็นเสาวรสไหม นู่นมันร่วง ลูกใหญ่ๆก็ต้องเก็บออกมาเนาะ จริงๆลูกใหญ่ก็กินได้นะ แต่ว่าตลาดเขาไม่รับเนาะเขาไม่รับ พอเก็บถั่วพู จะต้องส่งตลาดเนาะ ก็จะมีผักหลายๆชนิดนะคะ วันนี้เนาะ เราก็จะนำไปส่งตลาด ตัวก็เตี้ยเตี้ยทุกคนเอ้ย กว่าจะเขย่งขึ้นไปได้เนาะ ต้องเอาต้องเอาบังกล้องแบบนี้ไม่งั้นมันจะเวียนหัว บางคนเขาก็กินนะ ฝัก ฝักโตๆแบบนี้เขาก็กินนะบางคน แต่ส่วนใหญ่เขาจะเขาจะไม่เขาจะไม่เอา ส่วนใหญ่เขาจะเอาแบบว่าลูกเล็กๆ แต่ถ้าคุณพรนะคุณพรชอบฝักฝักโตๆ เอาไปยำ อร่อยนะ ไปยำ โอ้ย น้องสาว น้องสาวเก็บฝั่งโน้น ครูพรเก็บฝั่งนี้ทุกคน เก็บกันคนละฝั่ง เพราะว่ามันมี มันมี เอ่อ แผงเหล็กกั้นอยู่เนาะ มันต้องเดินอ้อม โอ้ย สูงมาก สูงมาก เก็บไม่ถึง ไม่ได้มาแค่สามวันมันก็ประมาณนี้ทุกคน เนี่ย ไม่ได้มาสามวันมันก็จะโตแบบเนี้ย มีทุกอย่างเลยทุกคน มะขงมะเขือเต็มไปหมด นี่ดูเล็บครูพรเด้อ จะเล็บดำมาก เพราะว่าเราเก็บ เนี่ยแหละ เพราะว่าเราไม่ใส่ถุงมือไง ใส่ถุงมือมันก็ร้อนทุกคน ครูพรก็เลยไม่ใส่ เสร็จแล้วเล็บเราก็จะดำปี เพราะว่ามันมียางของ ผักและผลไม้แบบนี้เนาะ มันเก็บไม่ทัน มันเยอะมาก โอ้ย โอ้ย เกินเอื้อม ไป เดี๋ยวไปเก็บสับปะรดดีกว่า เห็นมันกองกับพื้นเต็มเลย นู่นทุกคน นู่นนู่นสับปะรด สับปะรดอยู่นู่น ควรต้องหาทางเข้าไป เพราะมันรก โอ้ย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  สับปะรด สับปะรด อันนี้น้อง น้องเขา น้องเขาเก็บมากองรวมกันให้ โอ้ย กระมังร่วง โอ้ย ยุงเยอะมากเลยอ่ะ เอามาแล้ว มาแล้ว น้อง น้องเอามาแล้ว เนี่ยโดนเน่าหมดเลยทุกคน นี่ ดีน้องน้องเขาน้องเขากองไว้ เพราะมันต้องมุดเข้าไป ในในที่รกๆไง มันรกนะคะทุกคน น้องเขาโยนโยนออกมา เนี่ย เราต้องไปล้างนะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เมื่อเช้านี้ฝนก็เพิ่งหยุดไป อันนี้ก็จะเป็น ชะอมเนาะแนวรั้วทั้งหมดเลย สุดเลยนะคะ สุด สุดพื้นที่เลย นู่นข่า มะละกอมะเขือ ไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเก็บถั่วพูต่อ มันต้องมุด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 มะละมะละขี้นกมะละขี้นก อืมเดี๋ยวเก็บถั่วพูต่อ ใกล้ๆกันนี่แหละ แต่ว่าปลูกแบบกระจัดกระจายนิดนึง แต่อันนี้เขารับแดดตรงๆ อันเนี้ย ดูสิทุกคน อุดมสมบูรณ์มากถั่วพูบ้านคุณพร น่าจะได้สองโลอยู่นะ วันนี้ถั่วพู มะเขือ สับปะรดสับปะรดไม่น่าจะถึงสองโล น่าจะเดี๋ยวไปเก็บติดที่ติดกับบ้านด้วย ติดกับบ้านก็ ก็ดกอยู่สับปะรด เก็บถั่วพูทุกคนดู ถั่วพูยักษ์ ใหญ่มาก นะ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าเนาะ ไม่ค่อยได้มาหรอกทุกคนแล้วยุงก็เยอะเยอะ น้องสาวบางทีนะเขาเขาเอาที่ครอบหัวมาเลยนะ จริงๆนะมันเป็นมุ้งเนาะ เย็บเองนะเป็นมุ้งที่เย็บมือเองนะ ต้องป้องกันตัวเองอย่างดีเลยเวลามาท้ายสวน เห็นไหม คลิปเก็บถั่วพูชัดๆเลยคลิปนี้ เห็นไหม จะหมดแล้วทุกคน เก็บคนละฝั่ง นี่ ทำไมมันเยอะขนาดนี้ทุกคน นี่เห็นไหม นี่นี่ตอนนี้เราอยู่ท้ายสวนเนาะโอเคคุณพรจะกลับเลยนะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะที่มีให้ช่องภรณ์สายเขียวนะคะลืมทิ้งหัวใจไว้ให้ด้วยนะสามดวงแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ